วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 เมษายน 2566 นะ ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุง ผาติกรรมสังฆทานชุดละ 2,000 บาท 2 ชุด ผาติกรรมสังฆทานชุดละ 1,000 บาท 3 ชุด ผาติกรรมสังฆทานชุดละ 500 บาท 3 ชุด ผาติกรรมชุดละ 100 บาท 21 ชุดนะ สาธุ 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 ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุงก็ ญาติโยมก็รับพรนะโยมนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ก็ขอให้ทุกท่านที่ทำบุญในวันนี้ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่าง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็การทำบุญในครั้งนี้ในวันนี้ก็เป็นไปเพื่อเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนะโยมนะ